Hi everyone, welcome to Crystal Tutor. วันนี้นะคะเราก็จะมาตะลุยโจทย์แนวข้อสอบกลางภาคม.1 เทอม2 นะคะ unit ที่ 7 เนาะจะเป็นชื่อ unit เรื่อง Do you like chocolate? คุณชอบช็อกโกแลตไหมนะคะของหนังสือ New World นั่นเองนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้แนว ข้อสอบเอกสารชุดนี้ก็ไปที่เพจ Facebook Crystal Tutor ก่อนได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ได้แล้วก็มาตะลุยโจทย์กันเลย ข้อที่ 1 he จุดๆๆอะไรไม่รู้ hamburger and fries เขาอะไรไม่รู้นะคะ hamburger แล้วก็ fries ก็คือ french fry นั่นเองนะอันเดียวกันนะคะ อ่ะแต่ละข้อมี love love เติม s is loving don't love นะคะ อ่ะพวกนี้เป็นอะไรเอ่ย ดูจาก choice ก็รู้แล้วอันนี้เป็นเรื่องของ present simple tense นั่นเองนะคะ unit ที่ 7 เรื่อง do you like chocolate อันนี้เป็นเรื่องของ present simple tense เนาะในเรื่องของ grammar นะคะ ทบทวน present simple tense กันหน่อยเนาะ present simple tense มันคือโครงสร้างประโยคที่เอาไว้ใช้กับเหตุการณ์แบบไหนนะคะ ใช้กับเรื่อง ทั่วๆไปในชีวิต ประจำวันนั่นเอง โดยโครงสร้างประโยคนะคะ มันก็จะมีอยู่แค่ 2 แบบด้วยกันเลยสำหรับประโยคบอกเล่านะ เอาประโยคบอกเล่าก่อนเนาะ ก็คือถ้า subject หรือประธานเป็น เอกพจน์ ก็คือกี่คน คนเดียวนะคะ จะต้องตามหลังด้วย verb ช่องที่ 1 หรือกริยาช่อง 1 นั่นเองนะคะ ที่ต้อง เติม s หรือ es ค่ะ กับอีกแบบหนึ่งคือถ้า subject หรือประธานที่เป็นพหูพจน์ ก็คือ 2 คนขึ้นไปนะ จะตามด้วย verb ช่อง 1 เหมือนกันนะกริยาช่อง 1 แต่ กริยาช่อง 1 ตรงเนี้ย eat sleep walk run นั่งนอนยืนเดินกินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้อง เติมอะไรเลยค่ะ เป็นแบบ eat sleep walk run ธรรมดานะคะ ไม่เหมือนกับถ้าเวลาที่ประธานเป็นเอกพจน์คนเดียว กริยาช่องหนึ่งอันนี้ต้องเติม s es แบบ walk เติม s อะไรอย่างนี้นะ sleep เติม s เป็น walks sleeps runs อะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็อ่ะมีอีกอย่างหนึ่งถ้าประธานเป็น I กับ you ก็เหมือนกันค่ะ อ่ะถ้าประธานเป็น you ประธานเป็น I นะคะ อันนี้ใช้เหมือนกับว่ามันเป็นพหูพจน์ถึงแม้ว่า I กับ you จะเป็นเอกพจน์ก็ตาม แต่ใช้เหมือนมันเป็นพหูพจน์นะคะ เพราะ I กับ you นี่เป็นประธานตัวพิเศษนะ teacher Grace จะเรียกว่าตัว VIP นะคะ ได้รับการยกเว้นเป็นพิเศษก็คือกริยาช่องหนึ่ง จะเป็นแบบไม่ต้องเติมอะไรเลยเหมือนกัน ถ้าประธานเป็น I กับ you นะ โอเค คราวนี้ข้อที่ 1 ประธานเป็นอะไร ประธานเป็น he อ้าว he นี่เป็นประธานอะไรคะ เป็นประธานเอกพจน์เนาะ คนเดียวนี่ he แปลว่าเขาใช้กับผู้ชายหนึ่งคน อ่ะ อันนี้ subject เป็นเอกพจน์ ประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาก็ต้องทำไงคะ กริยาก็ต้องเติม s หรือ es นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบข้อ 2 เลยนั่นเองนะคะ loves เติม s เข้าไปนะ เป็น he loves hamburger and fries เขารัก หรือก็คือชอบมากๆนะคะ love ถ้าใช้กับพวกสิ่งของอะไรเงี้ย ก็จะแปลว่าชอบมากๆเนาะ ก็คือเขาชอบแฮมเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายมากๆเลยนั่นเองอันนี้ก็ข้อ 1 พูดเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันของผู้ชายคนนี้เนาะ ปกติชอบ กิน 2 อย่างนี้ อ่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ A กับ B คุยกันนะ A มาถึงก็เว้นไว้เลย อะไรไม่รู้ตามด้วย the children have ice cream มีเครื่องหมาย question mark ด้วย อันนี้เป็นประโยคคำถามเนาะ อ่ะ A ถามอะไรไม่รู้ B ตอบมาว่า no they จุดๆอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นประโยคคำถามเนาะ อันนี้ถามเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันก็ยังอยู่เรื่องของ present simple tense อยู่นะคะ ถามว่าเด็กๆเนี่ยมีไอศครีมไหมนั่นเองเนาะ เราก็ตอบไม่อะพวกเขาไม่มี อ่ะสำหรับประโยคคำถามอ่ะมาจดโครงสร้างประโยคคำถามก่อนเนาะ โครงสร้างประโยคคำถามนะคะ เขาจะมีการเอา do หรือ does เข้ามาช่วยนั่นเองนะคะ แล้วค่อยตามด้วย subject ก็คือประธานนั่นเองนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ใช้ does นะคะ แต่ถ้าประธานเป็น I you พหูพจน์ใช้ do นะ เราก็ตามด้วย verb ช่องดั้งเดิมค่ะ หรือที่ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า verb infinitive ก็ได้ แต่ teacher Grace จะชอบเรียกว่า verb ช่องดั้งเดิมเนาะ เข้าใจง่ายดี verb ช่องดั้งเดิมคืออะไร มันต่าง verb ช่องหนึ่งไหม ต่างนะคะ verb ช่องดั้งเดิมเนี่ย มันก็เป็น eat sleep walk run คล้ายๆกัน แต่ไม่เติม s หรือ es นั่นเองนะคะ เดิมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เติมอะไรเพิ่มนะคะ ชื่อมันบอกอยู่ verb ดั้งเดิม เดิมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ ไม่ปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คือโครงสร้างประโยคคำถามเนาะ ปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark นั่นเองนะ อันนี้คือโครงสร้างของประโยคคำถามนะคะ อ่ะ คราวนี้ก็มาดูกันว่าตรงนี้ที่หายไปข้างหน้า ข้างหน้า the children ต้องเป็นอะไร ก็ต้องเป็น do หรือ does นั่นเองนะคะ children แปลว่าเด็กๆ เป็นประธาน พหูพจน์เนาะเป็น subject พหูพจน์ ต้องใช้ do หรือ does ก็ต้องใช้ do สิใช่ปะ มีข้อ 1 2 หรือไม่ก็ 4 นะคะข้อ 3 ตัดออกเลย เป็น do the children have ice cream เด็กๆ มีไอติมไหมเด็กๆกินไอศครีมไหมนะคะ ถามอะไรให้ตอบอย่างนั้นลูก ในเมื่อถาม do ก็ต้องตอบ do ใช่ไหม แต่อันนี้เขาให้มาเป็นปฏิเสธเนาะ ก็คือ no ปฏิเสธของ do คืออะไร don't นั่นเอง ก็ตอบอันนี้เลยข้อ 4 นั่นเองนะคะ นี่ถาม do ตอบ do เนาะปฏิเสธก็เปลี่ยน do เป็น don't นะคะ don't ก็คือการเอา do กับ not มาผสมรวมกันใช่ไหมกลายเป็น don't แค่นั้นเลยนะคะ ห้ามใครเผลอไปตอบ have นะคะลูกนะถาม do ตอบ do นะคะ โอเค ก็ได้แล้ว Do the children have ice cream? ก็ตอบ No, they don't. เด็กๆมีไอศครีมไหมไม่พวกเขาไม่มีนะคะ ต่อไปข้อ 3 มาถึงก็เว้นไว้อีกแล้วอะไรไม่รู้ ต่อด้วย hot dogs and hamburgers แล้วก็ question mark อ่ะ ประโยคคำถามอีกแล้วใช่ปะแน่นอนประโยคคำถามต้องขึ้นต้นด้วย do หรือไม่ก็ does ใช่ไหมคะ แต่ละข้อมีอะไร มีประธานเป็น she ทุกข้อเลย she นี่เป็นประธานเอกพจน์ต้องใช้ do หรือ does ล่ะต้องใช้ does นะ เอกพจน์ต้องใช้ does นะคะ เพราะงั้น 1 กับ 3 ตัดออกไปเลย อ่ะ does she คราวนี้ like เป็น verb ใช่ไหมอ่ะ ประโยคคำถามต้องตามด้วย verb อะไรเนี่ย verb ดั้งเดิมใช่ปะ verb ดั้งเดิมคือเติม s ไหมไม่เติมสิ ถ้าเติม s แบบนี้มันเป็น verb ช่องหนึ่งนะคะ เพราะงั้นต้องตอบข้อ 2 เราต้องเอาแบบ like แบบธรรมดาแบบ verb ดั้งเดิมแบบนี้นะ เพราะงั้นตอบข้อ 2 เลยค่ะ เป็น does she like hot dogs and hamburgers? ก็คือเธอชอบ hot dog และแฮมเบอร์เกอร์ไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นการถามเรื่องทั่วไปของผู้หญิงคนนี้นะ ว่าปกติเราชอบ 2 อย่างนี้ไหมนะคะ เนี่ยโครงสร้างประโยคคำถามของ present simple tense เนาะ ขึ้นต้นด้วย do does ก่อนเนาะ do does ตามด้วยประธาน แล้วตามด้วย verb ช่องดั้งเดิมนะคะ ไม่เติม s es อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ Andrea จุดๆๆอะไรไม่รู้ like mangoes อ่ะ Andrea อะไรไม่รู้จุดๆๆนะคะ มี doesn't isn't don't aren't มาให้อ่ะแต่ละข้อเป็นปฏิเสธหมดเลยใช่ป่ะเนี่ยมีการผสม not เข้าไปทุกข้อทุก choice เลยนะคะอ่ะประโยคปฏิเสธบ้าง คราวนี้โครงสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธโครงสร้างของ present simple เนาะ ปฏิเสธเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เหมือนเดิม subject นะประธานตามด้วย do ผสม not หรือ does ผสม not เนาะ do ผสม not ก็จะเป็น don't นั่นเองนะคะ เวลาที่ประธานเป็น I you หรือพหูพจน์ ส่วนเวลาที่ประธานเป็นเอกพจน์คนเดียว ก็จะใช้ does เนาะเข้ามาช่วย ผสม not ก็เป็น doesn't นั่นเองนะคะอ่ะ เป็น don't หรือไม่ก็ doesn't แล้วแต่ประธาน ตามด้วย verb กลับไปเป็นช่องดั้งเดิมเหมือนกันค่ะ อันนี้คล้ายๆกับประโยคคำถามใช่ปะประโยคคำถามก็มีการเอา do does เข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ปฏิเสธก็มีเหมือนกันมีการเอา do does เข้ามาช่วย แต่เป็นการเอา do does มาผสม not เนาะเป็น don't กับ doesn't นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยอะไร ตามด้วย verb ช่องดั้งเดิมเหมือนกันเลยใช่ปะเพราะงั้นทุกครั้งที่มีการใช้ do does นะคะ ประโยคไหนก็ตามที่มีการใช้ do does แล้วเนี่ยกริยาที่ตามมาต้องเป็น verb ช่องดั้งเดิมนะคะลูก ห้ามเติม s ห้ามเติม es ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น ห้ามปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ เอาให้มันเป็นกริยาแบบเดิมๆนะ เดิมยังไงก็เป็นอย่างนั้น โอเค คราวนี้กลับมาที่ข้อที่ 4 นะคะ แอนเดรียเป็นประธานอะไรอ่ะ แอนเดรียเป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหม คนเดียวนี่ แอนเดรียคนเดียว ก็ต้องใช้ do หรือ does เอกพจน์ต้องใช้ does สิ ปฏิเสธก็ doesn't เลย ตอบข้อ 1 นั่นเองนะคะ โอเค ไม่ยากนะอันนี้ Andrea doesn't like mangoes Andrea ไม่ชอบมะม่วงนะคะ อันนี้ก็เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันของ Andrea ปกติเขาไม่ชอบมะม่วง ทำไมไม่ชอบ teacher ชอบนะ teacher ว่ามันอร่อยเดียว โดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ teacher ชอบมากนะ เป็นขนมหวานของไทยเรา ประเทศไทยเราภูมิใจมากเนาะ แต่บางคนก็ไม่ชอบมะม่วงจริงๆเนาะ เพราะว่ามันมีกลิ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม บางคนอาจจะไม่ชอบกินมะม่วงเนาะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ My mom and dad จุดๆๆอะไรไม่รู้ hot dogs คุณแม่และพ่อของฉัน อะไรไม่รู้นะคะ hot dog แต่ข้อมี doesn't like doesn't like not like not แล้วก็ don't like โอเค ก็คือมีปฏิเสธทุกข้อเลย ต้องปฏิเสธข้อไหนล่ะถึงจะถูกอะก็ต้องใช้เป็น don't หรือไม่ก็ doesn't ถูกไหมอันนี้ก็ต้องดูประธานละ ประธานเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ประธานอะไร เอกพจน์หรือพหูพจน์พหูพจน์สี่มีสองคนใช่ไหมสองคนขึ้นไปเป็นพหูพจน์ พหูพจน์ก็ต้องใช้นี่ใน don't นั่นเองนะคะดูผสม not เป็น don't เพราะงั้นตอบข้อ 4 เลยนะคะ มี don't อยู่แค่ข้อเดียวนะ When my mom and dad don't like hot dogs แม่และพ่อของฉันเนี่ยไม่ชอบ hot dogs นะคะ อันนี้ก็เรื่องทั่วไปของพ่อแม่ของฉันนะ ข้อที่เหลือไม่เกี่ยวนะคะ like not ชอบไม่คืออะไรเขามีแต่ไม่ชอบนะคะ <laughs> ใช้ doesn't ไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าประธานคุณพ่อคุณแม่สองคนพหูพจน์นะ จะใช้ doesn't ไม่ได้ doesn't ต้องเป็นเอกพจน์คนเดียวนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่ 6 What beverages จุดจุด your brother like? Beverage แปลว่า เครื่องดื่มเขาถามว่าอะไรเอ่ย พี่ชายหรือน้องชายของคุณเนาะชอบเครื่องดื่มอะไรนั่นเองถามเรื่องทั่วไปอีกแล้ว present simple อีกแล้วนะคะ ว่าพี่ชายหรือน้องชายชอบอะไรเนาะชอบดื่มอะไร อ่ะประธานคือใคร ประธานคือพี่ชายใช่ไหมหรือน้องชายนะคะ เป็นอะไรคะเอกพจน์หรือพหูพจน์ คนเดียวก็ต้องเอกพจน์ใช่ไหมเพราะงั้นคำถามเอกพจน์ต้องใช้อะไร ใช้ does นั่นเองนะคะ ไว้หน้าประธานไว้หน้า your brother นะ เพราะงั้นก็ตอบข้อที่ 3 เลย What beverages does your brother like? ก็คือพี่ชายหรือน้องชายของคุณเนี่ยชอบเครื่องดื่มอะไรนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป โอเค อันนี้เป็นบทสนทนาแบบ ยาวเลยนะคะ ต่อเนื่องกันนะ ตั้งแต่ข้อ 7 ถึงข้อ 10 เป็น waiter กับ customer คุยกัน waiter คือใครคะ ก็คือ พนักงานเสิร์ฟชายนั่นเองนะคะ ถ้าพนักงานเสิร์ฟผู้หญิงจะเรียกว่า waitress นะ ส่วน customer คือ ลูกค้านั่นเองเป็นบทสนทนาระหว่างพนักงานเสิร์ฟกับลูกค้านะคะหลักการในการทำข้อสอบบทสนทนาก็ง่ายๆเนาะ ถ้าโจทย์เว้นคำถามก็ต้องไปดูคำตอบ แต่ถ้าโจทย์เว้นคำตอบแบบนี้ก็ต้องกลับขึ้นไปดูคำถามนั่นเองนะคะ ข้อ 7 ขึ้นไปดูคำถามเลย Can I help you? พนักงานถามว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ มีอะไรให้ช่วยไหมครับสิว่าพนักงานผู้ชายเนาะ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ ลูกค้าก็บอก yes มีใช่ไหมมีอะไรให้ช่วยเนาะ แล้วก็อะไรไม่รู้ข้อที่ 7 นะคะ ตามด้วย and a large order of fries ข้อ 7 อะไรไม่รู้นะคะ ตามด้วยและ French fries ขนาดใหญ่ นะ large คือใหญ่นะคะ โอเค ข้างหน้าและข้างหลังต้องเป็นในทิศทางเดียวกันเนาะ ข้างหน้าจะต้องใส่อะไรดี 1 I'm hungry ฉันหิว 2 I'd like a hamburger ลูกน้ำดีที่ย่ออยู่ข้างหน้า like อันนี้ย่อมาจาก would นะคะลูก Would like อยู่ด้วยกัน แปลว่า ต้องการนะคะ หรืออยากนะ ปกติ like แปลว่าชอบถูกไหม แต่ถ้ามี would แบบนี้อยู่ข้างหน้า like เมื่อไหร่ปุ๊บ ไม่ได้แปลว่าชอบค่ะ แปลว่าต้องการแทนนะ I would like a hamburger ฉันต้องการแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง 3 I can help you ฉันสามารถช่วยคุณได้ เดี๋ยวลูกค้าจะไปช่วยพนักงานไม่น่าใช่นะ C Sandwiches are my favorite. แซนด์วิชเป็นที่ที่ฉันโปรดปรานชื่นชอบ โอเคค่ะ ข้อนี้ก็น่าจะต้องตอบข้อ 1 นั่นเองนะคะ มันจะได้เข้ากันกับที่โจทย์ข้างหลังเขาตั้งมาให้นะ ก็คือ I would like a hamburger and a large order of fries นะคะ ก็คือฉันต้องการแฮมเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ มาคู่กันใช่ไหมแฮมเบอร์เกอร์นะคะ กับ fries fries ก็คือ french fry นั่นแหละนะคะอันเดียวกัน อ่ะ ต่อไปค่ะ พนักงานก็ถามต่อนะว่า for here or to go? For here คืออะไรคะสำหรับทานที่นี่นั่นเอง หรือ to go คือเอากลับบ้าน เป็นสำนวนของพนักงานเนาะ เอาไว้ถามว่าจะทานที่นี่หรือจะรับกลับบ้านนี้ครับ อ่ะ ถามแบบนี้ลูกค้าน่าจะต้องตอบว่าอะไร 1. I'm here. I'm here แปลว่าฉันอยู่ที่นี่นะคะ เขาไม่ได้ถามว่าอยู่ไหน ถูกไหม อันนี้ตอบไม่ตรงคำถามนะคะ ตัดออกนะ 2. I go to the food court. ฉันไปที่ food court คืออะไรคะศูนย์อาหาร ใช่ไหมข้อนี้ ก็ไม่ใช่อีกนะคะ ไม่ได้ถามว่าไปไหนนะ 3. I have nowhere to go. ฉันเป็นไงคะ nowhere แปลว่า ไม่มี ที่ใดเลยนะคะ ฉันไม่มีที่ไหนให้ไปเลย โอเค อันนี้ตอบไม่ตรงคำถามอย่างแรงนะ แล้วก็ 4 to eat here ก็คือ ไว้ทานที่นี่นั่นเอง อันนี้ตอบข้อ 4 แล้ว อันนี้ตอบตรงคำถามแล้วเขาก็ถามจะทานที่นี่แล้วกลับบ้าน ก็ to eat here จะทานที่นี่นั่นเองนะคะ ต่อไปพนักงานถามต่อ anything to drink ก็คือ รับเครื่องดื่มอะไรไหมนั่นเอง จะดื่มอะไรไหมนั่นเองนะคะ อ่ะลูกค้าตอบ yes เอาไหม เอานะคะ ดื่ม แล้วก็น่าจะสั่งเครื่องดื่มบางอย่างใช่ไหมในข้อ 9 ต่อด้วย please อ่ะจุด full stop หายเติมจุดให้หน่อยนะคะ โอเค ข้อ 9 เขาน่าจะขออะไรที่เป็นเครื่องดื่มล่ะ 1. A large soda ก็คือโซดาเอาแบบไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่แก้วใหญ่อะไรอย่างนี้ ได้ไหมอ้าวได้นะคะ 2. Lettuce แปลว่าผักกาดได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ถามเครื่องดื่มไปตอบผักกาดเกี่ยวอะไร 3. I don't want any drinks. ฉันไม่ต้องการเครื่องดื่มอะไรเลยอ้าวแต่เมื่อกี้เขาตอบ yes นะอ้าวเขาตอบ yes ก็แสดงว่าเอาเครื่องดื่มไหม เอา แต่ตรงนี้บอกไม่อยากได้เครื่องดื่มอะไร อันนี้แลดูสับสนในตัวเองนะคะ ตกลงจะเอาหรือไม่เอา 4. I'm thirsty. ฉัน thirsty แปลว่า หิวน้ำนะ ฉันหิวน้ำ ซึ่งตอบตรงคำถามไหม ไม่ตรง เขาถามว่าจะดื่มอะไรนั่นเองนะคะ จะดื่มอะไรไหม เขาก็ตอบเอา แล้วก็ต้องระบุมาเลยว่าจะดื่มอะไร ไม่ใช่พูดซ้ำว่าเออฉันหิวน้ำนะ เพราะงั้นตอบข้อ 1 ดีกว่านะคะ ระบุมาเลยว่าจะเอาอะไรเนาะ A large soda please ก็คือจะเอาโซดาแก้วใหญ่นั่นเองนะคะ อ่ะพนักงานก็บอกโอเค ได้นะ Anything else ก็คือ มีอะไรอีกไหมนะคะมีอะไรอีกไหมก็คือรับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนั่นเองนะคะ ลูกค้าก็บอก I'd like an ice cream sundae ก็คือฉัน would like คืออะไรนะต้องการใช่ไหมฉันต้องการไอศครีมซันเดย์ด้วยสั่งของหวานด้วยนะคะต้องการไอศครีมซันเดย์คราวนี้พนักงานถามอะไรไม่รู้นะคะ มี question mark อยู่ตรงนี้นะถ้าเว้นคำถามก็ต้องดูคำตอบ เขาตอบมาว่า vanilla and chocolate please ก็บอกว่าขอวานิลาและช็อกโกแลตแสดงว่าน่าจะต้องถามอะไรคะเกี่ยวกับไอศครีม เขาตอบเอาวานิลาและช็อกโกแลตก็ต้องถามถึงรสชาติไอศครีมนั่นเองนะคะ เพราะงั้นตอบข้ออะไรตอบข้อ 3 เลย what flavors นั่นเองนะคะ flavor แปลว่า รสชาตินะใครไม่รู้จดนะคะ what flavors ก็คือเอารสอะไร เขาก็ตอบเอารสวานิลาและช็อกโกแลตนั่นเองนะคะสำหรับไอศครีมซันเดย์นะโอเค ส่วนที่เหลือไม่เกี่ยวนะคะไม่ยากเนาะเนี่ยบทสนทนาก็จะประมาณนี้ต่อไปค่ะหน้าถัดมาอันนี้ก็เป็นบทสนทนาระหว่าง A กับ B คุยกันแต่แบบสั้นๆเนาะมาดูเลยเขาเว้นคำตอบก็ต้องขึ้นไปดูคำถามใช่ปะเขาถาม Do you like salad คุณชอบสลัดไหมตอบ yes นะคะ เพราะงั้นพวกที่เป็น don't ตอบไม่ได้แล้ว ก็ต้องเป็น yes เลยyes I do นั่นเองนะคะ ง่ายๆนะถามดูตอบดูนะคะ do I ไม่ได้นะคะ do เอาไว้หน้าประธานถ้าเกิดเป็นประโยคคำถามเนาะแต่ B อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าแล้ว เพราะงั้นต้องเอาประธานไว้หน้ากริยาไว้หน้า do นะคะก็เป็น yes I do ใช่ฉันชอบ ต่อไป 12 ค่ะ Do you อะไรไม่รู้จุดๆ bananas ประโยคคำถาม คุณอะไรไม่รู้มี like แล้วก็ like เติม s นะคะlike ต้องเติม s ไหมในประโยคคำถาม ไม่เติมใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ประโยคคำถามเวลาที่มีการใช้ do does กริยาต้องเป็น verb แบบช่องดั้งเดิม ดั้งเดิมคือไม่เติม s ไม่เติม es ไม่ปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมเนาะเพราะฉะนั้น 2 กับ 4 นี้ตัดออกไปเลยนะ like เติม s ไม่เอา เราต้องเอา like แบบดั้งเดิมธรรมดานะDo you like bananas? คุณชอบกล้วยไหม เขาตอบ no คราวนี้ตอบ no แล้ว no I do ได้ไหมI do ไม่ได้แล้ว ต้องเป็น no I don't นั่นเองนะคะ ตอบข้อ 3 เลยนะพอเขาให้ตอบเป็นปฏิเสธก็ต้องเป็น no I don't ไม่ฉันไม่ชอบ but I love strawberries แต่ฉันชอบสตรอเบอรี่มากนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 13 He likes milk เขาชอบนม but he จุดๆ coffee แต่เขาจุดๆอะไรไม่รู้ กาแฟ ประโยคนี้มี but แต่ด้วยนะคะ ข้างหน้าและข้างหลังคำว่าแต่ต้องเป็นยังไงคะ ขัดแย้งกันใช่ไหมข้างหน้าเขาบอกเขาชอบนมชอบไปในแง่บวกใช่ไหม ข้างหลังแต่ก็ต้องเป็นในแง่ ลบนั่นเองนะคะ ข้างหน้าและข้างหลังแต่ต้องเป็นในเชิงขัดแย้งกันนะ ข้างหน้าเชิงบวก ข้างหลังก็ต้องเชิงลบ แต่ถ้าข้างหน้าเชิงลบ ข้างหลังก็ต้องเป็นเชิงบวกนั่นเองนะคะ เชิงลบ ก็ตัดข้อหนึ่งออกไปได้เลยนะคะ คราวนี้มาดูประธานคือ he ใช่ไหม he เป็นเอกพจน์ต้องใช้ do หรือ does เวลาเป็นปฏิเสธอ่ะ ก็ต้องใช้ does ใช่ปะเป็น doesn't นะคะ ปฏิเสธ don't ก็ตัดออกไป มันใช้กับพหูพจน์ ในเมื่อประธานเป็นเอกพจน์ก็ต้องใช้ doesn't คราวนี้ doesn't like หรือ doesn't likes ดี ทุกครั้งที่มีการใช้ do does ต้องตามด้วยกริยาเป็น verb ช่องดั้งเดิมใช่ไหมคะ เพราะงั้นตอบข้อ 3 เลยนะเอา like แบบดั้งเดิมธรรมดานะคะ ดั้งเดิมธรรมดามันก็ห้ามเติม s นะ ก็ได้แล้วเป็น he likes milk but he doesn't like coffee ก็คือเขาชอบนมแต่เขาไม่ชอบกาแฟนะคะเนี่ยทุกครั้งที่มีการใช้ do does มันต้องใช้กับ verb ช่อง ดั้งเดิมธรรมดาเสมอนะ ต่อไป 14 ค่ะ A มาถึงก็เว้นไว้เลยอะไรก็ไม่รู้จุดๆ Bella likes sandwiches อ่ะ ประโยคคำถามใช่ไหม ถามเรื่องทั่วไปของเบลล่าเนาะว่าปกติแล้วเนี่ยเบลล่าชอบแซนด์วิชไหม นะคะอ่ะประโยคคำถาม ต้องเอาอะไรมาข้างหน้าประธาน Do does นั่นเองนะคะ เวลาถามเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเนาะ เพราะงั้น is ก็ตัดออกเลย ไม่เอา เราจะใช้ do does สำหรับ present simple tense อ่ะเบลล่าเป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหมคะ คนเดียวเนาะ ก็ต้องใช้ do หรือ does ใช้ does นั่นเองนะคะ do ไม่เอา do ใช้กับพหูพจน์ อ่ะ ได้เป็น Does Bella like sandwiches? เบลล่าชอบแซนด์วิชไหม เขาตอบ no อ้าวถ้า no ก็ต้องเป็นปฏิเสธ ก็ต้องเป็น doesn't นั่นเอง ตอบข้อ 4 นั่นเอง No, she doesn't ก็คือไม่ เธอไม่ชอบนั่นเองนะคะ อ่ะ ง่ายๆเนาะ ต่อไป อ่ะ A กับ B คุยกันอีกแล้ว A บอก I like hamburgers and I จุดๆ fries บอกว่าฉันชอบแฮมเบอร์เกอร์และฉันอะไรไม่รู้ french fry นะคะ อ่ะ and เพราะและใช่ไหม หน้าและหลังและต้องเป็นในเชิงทิศทางเดียวกันใช่ปะอ่ะ ข้างหน้าชอบเป็นในแง่บวกเนาะ ข้างหลังและก็ต้องเป็นในเชิงบวกเหมือนกันเนาะ เนี่ยหน้าและหลังและต้องเป็นในเชิงเดียวกัน อ่ะถ้างั้นก็ต้องเป็น love หรือ don't love อ่ะ ก็ต้องเป็น love สิใช่ไหมเป็นเชิงบวกนะคะ พวก don't ก็เป็นเชิงลบเป็นปฏิเสธก็ตัดออกไปเนาะก็คือ and I love fries ฉันชอบแฮมเบอร์เกอร์และฉันก็ชอบเฟรนช์ฟรายมากๆนะคะ ถึงขั้นรักเลย B ก็ตอบ I like hamburgers too ฉันก็ชอบแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหมือนกัน จุดๆ I don't like fries อ้าวแต่ข้างหลังเขาบอกฉันไม่ชอบเฟรนช์ฟรายอ่ะข้างหน้าชอบแฮมเบอร์เกอร์ไปในเชิงบวก ส่วนข้างหลังไม่ชอบเฟรนช์ฟรายไปในเชิงลบนะคะ เพราะงั้นต้องใช้ but หรือ and but นั่นเองนะคะ เพราะงั้นตอบข้อ 1 เลยเนาะ ถ้าข้างหน้ากับข้างหลังเป็นในเชิงขัดแย้งกันตรงข้ามกัน ก็ต้องใช้ but แต่ก็ได้เป็นฉันชอบแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหมือนกัน แต่ฉันไม่ชอบเฟรนช์ฟรายอ่ะ โอเค อ่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับแนวข้อสอบ unit ที่ 7 บทที่ 7 นั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะสำหรับ unit ที่ 8 ก็คือแนวข้อสอบบทที่ 8 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย